ตื่นเช้าขึ้นมาเนาะ บ่ได้ไปเก็บนำป่าก็เอาจั่งซี้แหล้ว
ซ้ำห้อยเก่า
<laughs> โอ้
เมื่อวานคือบ่เห็นเนาะ แสดงว่าเมื่อวานนี่หัวกระสุนอยู่เดะนี่
โอ้ย
เบิ่ง นี่พี่น้องอู้
มันหัวดำ เห็ด เห็ดปวกดำจั่งซี้แหละ
หลังดำ เมื่อวานน่าจะเป็นหัวกระสุนอยู่ นี่เบิ่ง
โอ้ยเนาะ
อืม
อือ
แต่เช้าเลยพี่น้อง
สิ สิส่ำโตนั่นเมื่อวานนี่
แม่น
อิหยังนี่ สิส่ำโตไอ้อิหยังเด้
เมื่อวานก็บ่อื้อน่าสิเห็นแต่เมื่อวานพอได้ใส่แกงนำหมู่ไปเนาะ เมื่อวานแซ่บแซ่บพี่น้อง เมื่อวานป้าดาวบ่แกง แม่นเนาะ
จ้ะ
ป้าดาวเป็นคนแกงมา
ไปเก็บเห็ด รวมๆมาใส่กันอีก โอ้ย บ่ได้ค่ะ
งามแฮง อุ้ยน้อง เป็นครับ
อืม อืม มัน มันจะ ประมาณนี้หัวมันโผล่เมื่อวาน พี้ใต้ถังพี้อีก
มีทั้งผล
ใต้ถัง
อืมถือทอแล้วเจ้า <laughs> น้ำพุ่งเลยเด้
โอ้ย หนักตัวผัวก็ต่อเป็น
บ่เป็นดอก <laughs> เออ
เหลือครึ่งเดียว
อืม มา มื้อนี้ได้พอส่ำนี้เอง
เอาก่อนไก่สิลุกเนาะ อืม
เมื่อวานเก็บอยู่หม้องนี้ พู้น แล้วเจ้าดันออกมาหยังอีก
เพื่อมันขึ้น
แล้วก็ค่อยถอยรถมาเหยียบเอาอีก นี่เมื่อวานได้อยู่นี่ กลับพู้น
โอ้ย เอามาเด้อปวดท้อง
นู โอ้ได้ส่ำนี้ พอป่นครับพี่น้อง บ่พอแกงดอกนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ <laughs> มื้อนี้ เอาคลิปสั้นๆนี่แหละครับ คือจังเขาว่าแหละครับหากินบ่ยากนี่หากินอยู่นี่แหละ หน้าบ้านเจ้าของนี่แหละครับ <laughs> แต่บ้านบ่าวเบสอยู่หลังข้างหน้าพู้นอันนี้ ที่แม่เพ็งอยู่ครับ นู่นบ่าวเบสนอนอีกหลังหนึ่ง หลายคนก็อาจจะเคยเห็นอยู่ในคลิปที่ผ่านๆมาเนาะ อ่ะ งามนะครับ พี่เจอบอกว่าเห็ดปวกหลังดำเนาะนี่ เห็ดปวกหลังดำงามๆครับพี่น้องขาว ขาวๆใหญ่ๆยาวๆ